สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมนะฮะกับบูธ Onikuma ในงานของ Banana IT นะครับชื่องานว่า Mobile Gadget Fest 2021 นะครับจัดที่ Terminal 21 Asok นั่นเอง ก็ในบูธของ Onikuma นะครับจะมีสินค้าที่มาลดแลกแจกแถมกันอย่างแบบมากมายเลยทีเดียวทั้งเมาส์นะครับรุ่นมิสุยูกิที่มาใหม่นะครับรวมถึงซากุระเนาะหรือจะเป็นอย่างเช่นหูฟังก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมเลย K9 หูแมวทั้งสีฟ้าสีชมพูนะครับรวมถึงสินค้าใหม่ที่เป็น X11 สีม่วงที่เป็นหูแมวแล้วก็มี K20 นะครับสีดำส้มนั่นเองหรือจะเป็นลำโพงก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันมีของแถมลดราคากันอย่างมากมายเลยทีเดียว หรือใครอยากจะมาทดลองใช้ของนะครับก็เราจะมีตัว demo ให้ทดลองกันนะครับ รวมถึงแผ่นรองเมาส์ฮะ G5 ครับรุ่นที่มีไฟ RGB ตรงขอบด้วยนะครับหรือว่าจะเป็น Onikuma Margin สีดำตัวนี้ก็เพิ่งมาใหม่เหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าลดราคากันเยอะเลยทีเดียว รีบมาจับจองรีบมารับชมมาทดลองกันได้เลยนะฮะย้ำอีกทีงานเนี่ยจัดที่ Terminal 21 Asok นะครับตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 8 พฤศจิกายนนี้นะครับโดยมาที่บูธของ Onikuma เท่านั้นนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมมาที่บูธ Onikuma นะครับสวัสดีครับ